We are at war, Anakin.
เกิดอุบัติเหตุขึ้นในกองถ่ายหนังภาคต่อ Star Wars Episode เจ็ด ส่งผลให้หนึ่งในทีมนักแสดงหลักรุ่นใหญ่ที่คัมแบ็กกลับมารับบทฮันโซโลจาก Episode สี่ถึงหก อย่าง Harrison Ford พระเอกรุ่นใหญ่วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีได้รับบาดเจ็บ โดยในตอนแรกมีการแจ้งข่าวว่ามีอาการข้อเท้าหัก แต่ดูเหมือนว่าความจริงน่าจะอาการหนักกว่านั้น เพราะล่าสุดแจ้งข่าวมาเพิ่มเติมว่าฟอร์ดจะต้องพักกองเพื่อไปรักษาตัวนานถึง สอง เดือนเต็มๆ คนในกองเล่าว่าเหตุเกิดเพราะประตูไฮดรอลิกของ Millennium Falcon ยานคู่ใจของกัปตันฮันโซโลเกิดขัดข้อง และทับเข้าที่ข้อเท้าของดาราอาวุโสเข้า โดยในตอนนี้ Calista Flockhart ภรรยาของ Harrison Ford ก็ได้เดินทางไปดูแลสามีที่โรงพยาบาลจอห์นแรดคลิฟในเมืองออกซฟอร์ด ขณะที่เบนลูกชายของพระเอกรุ่นใหญ่ออกมาเปิดเผยว่าแพทย์อาจจะต้องใช้แผ่นโลหะและน็อตเพื่อช่วยยึดที่ข้อเท้าของพ่อในขั้นตอนของการรักษา และทางทีมงานอาจจะต้องมีการปรับแผนการถ่ายทำจากเดิมที่กัปตันฮันโซโลคนนี้เคยลุยถึงไหนถึงกัน อาจจะต้องเปลี่ยนมาถ่ายทำแค่เฉพาะท่อนบนแทน ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องในช่วงวันสองวันแรกกองถ่ายก็ปั่นป่วนทำอะไรต่อไม่ถูก เนื่องจากหนึ่งในนักแสดงหลักไม่สามารถมาเข้าฉากได้ แต่หลังจากตั้งหลักได้ก็เลยตั้งใจว่าด้วยความที่มีดาราพร้อมจะเข้าฉากเพียบ ดังนั้นการถ่ายทำจะยังคงดำเนินต่อไปที่สตูดิโอ pinewood ใน Buckinghamshire ประเทศอังกฤษ และทีมงานก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายจนถึงขั้นต้องเลื่อนฉายจากวันที่ สิบแปด ธันวาคมปีหน้า สองพันสิบห้า ออกไปแต่อย่างใดค่ะ
By the dark side, young Skywalker has